ระบบ เพิ่มระบบเบรกมือแบบไฟฟ้า EPB ระบบหน่วงเบรกอัตโนมัติออโต้ กระจกมองหลังดิจิตอล เขาเริ่มจองกันเมื่อไหร่แล้วได้รถเมื่อไหร่ฝากเช็คให้อาจารย์หน่อย ฮะได้แล้วเดือนนี้เลยเหรอ จริงเหรอ หมีติดต่อเลยโชว์รูมไหน ถ้าจองตอนนี้เดือนนี้อะไรเดือนหน้าเดือนนี้ได้เลยอ่ะ หูทำไมเร็วจังโชว์รูมไหน โชว์รูมไหนที่ไหนอะไรยังไงเช็คให้อาจารย์หน่อยขอรายละเอียดแบบชัดเจน
กินขนาดไหนแล้ว ไม่อิ่ม
เฮ้ย แน่นท้องอ่ะ
อ้วน
เวลารีวิวโอ้โห กล้าใช้คำว่าอ้วนกับกูโดยไม่ดูสารรูปตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว ตูดมึงอะยังกับกองเพลวัดน่ะ มึงยังไม่รู้ตัวเองอีก มึงอะต้องเริ่มลดน้ำหนักแล้วนะไอ้หอม สุขภาพนะมึงเดี๋ยวมึงจะตายก่อนนะเดี๋ยวยังไม่ทัน20นะจ๊ะจะตายซะก่อน
เฮ้ย
มาไปตรวจค่าสายตามาตัดแว่น หมอบอกว่าความดันในตามันผิดปกติ อันตรายมันบอกถ้าเป็นผู้ใหญ่อะมาเขาจะแนะนำให้มันไปหาหมอก่อน
ปวดขึ้นตา เขาพิมพ์
มาเสี่ยงนะมึงเป็นเบาหวานอ่ะ อันตรายนะมึงเป็นแผลมันไม่หายนะตัดขาแล้วแต่กูบอกให้
ลูกอ้วน ฮะ เป็นลูกอ้วน
มึงอย่าคิดว่าเด็กอยู่แล้วจะไม่เป็นโรคภัยนะมึงเด็กในตัวเป็นโรคเป็นภัยเลย <coughs> ฮะ
ฮะ
มึงอ้วนเพราะอะไร กินแล้วนอน
อยากให้ดูการกินเหลือเกิน
ไม่
แล้วมึงออกกำลังกายไหม ไม่
แล้วก็นอนไง
ไม่ใช่
ยายนี่ยายบอกก็กินแล้วก็นอน
ยายโมหนูนั่งอยู่ข้างนอกล่างเป็นชั่วโมงเลย
แล้วก็บอกว่าสาเหตุคือปิดไฟแล้วดูโทรศัพท์
ไม่เดิน อืม
ได้อย่างน้ำหนักเยอะ
เพราะอะไรถึงไม่เปิดไฟขี้เกียจลุกมาปิด
สายตามก็เลย
ใช่ที่เกียจลุก
แรงดันลูกตามันเลยขึ้นขึ้นลงลง
มึงต้องหัดลุกเดินบ่อยๆ
แค่ทำงานแป๊บๆนั่ง
มันเหนื่อยไง อ้วนมันก็เหนื่อยง่ายเวลานั่งมันก็นั่งอีกแล้ว
ต้องออกกำลังกาย
มึงต้องเดินเนี่ยไปออฟฟิศออกกลับออฟฟิศเนี่ย ไม่ต้องนั่งรถกอล์ฟไป
เดินไปทำไมออฟฟิศ
นี่ไงเดี๋ยวเขาปิดเทอม
เดินไปทำไม
เขาไปคุยกับไอ้ฝนสองคำไม่เดินกลับถ้ามีอะไรจะคุยใหม่กลับไปใหม่
ไม่
คุยอย่าให้เสร็จอ่ะคุยไปเสร็จแล้วก็เดินกลับมา
ปิดเทอมนี่เดี๋ยวให้ไปทำงานบ้านที่นั่นสองคนพี่น้องทำอะไรนะทำความสะอาดบ้านช่วงปิดเทอม
นั่นแหละเดี๋ยวก็พร้อม
เดินไปเดินกลับ
จะได้แบ่งกันไปทำมึงไปทำอยู่โทษทีนู้นน้อยน้อยทำที่นี่
เพราะเดี๋ยวเปิดเทอมยายก็ถึงจะไปทำตอนนี้ไปทำ
ไปทำที่นู่นเลยชั้นบนชั้นสอง
แล้วก็เดินกันไปไม่ต้อง
ชั้นล่างชั้นบน
ขี่มอเตอร์ไซค์นะ
เนี่ยก็เดินไปหนูมีมอเตอร์ไซค์หนูขี่มอเตอร์ไซค์
ไปล้างห้องน้ำที่นู่นด้วย ทำเลยแบ่งกันสองคน
หนูขี่จักรยาน
ได้
มาจากไหนที่ไหน
ได้
ล่องหนบักขึ้นมา
โอเคจ้ะ
จักรยานเด็กอะ อติ ดาวคอนโด
น้ำหนักมึงกี่โลมึงได้ชั่งยัง
ช่างแล้วไม่บอกหรอก
เท่าไหร่
ไม่บอก
เท่าไหร่มึงรู้ไหม
ไม่บอกผมมึงอะ
มึงเท่าไหร่
80
ทีนี้มีเป็น120แน่เลยกูว่า
ไม่ถึงค่ะ
119
ไม่ถึง
110
ไม่ถึง
101
ไม่ถึง
ไม่เชื่อ101 ไม่ถึงเครื่องชั่งน้ำหนักมึงพัง
ไม่ถึง ไม่ถึง
สแกนจ่ายค่าสีให้ช่างหน่อยแม่ส่งมาในไลน์กลุ่มบัญชีอ่ะ พอดีเขาไม่ได้พกกระเป๋าตังค์
พี่ตาบอกว่าพี่ตาเช็คฟืนแล้วเมื่อวาน
สแกนไม่ได้
อ้าว เหรอ
พอใช้บุคคลสแกนไปก่อนก็ได้มั้ง
อ๋อบัญชีสแกนไม่ได้นี่เอง
บัญชีบริษัทมาสแกนไม่ได้
บัญชีสแกนไม่ได้
ไม่ใช่เถียง จะพูดให้ฟัง บอกเถียงอาจารย์ ไม่เถียงให้พูดให้ฟังเฉย
อ้วนในห้องหอหมดเลย
สำรองจ่าย
บอกมาเลย
ค่าสีสำนักงาน
กินได้ใช่ไหม
ใหญ่
พูดฉีไปแล้วถามเถียงกันน่ารักเชียว
ถาม กิน
อ้วนนะ ใครไม่เถียงเลยบอกที่เดียว พี่ตาบอกเถียงค่ะ อ้วน
ติดต่อเรียบร้อยครับโชว์รูมโตโยต้าบัฟ ฮะ โตโยต้าบัฟ รามอินทรา คุยกับเซลล์แล้วถ้าสั่งตอนนี้จะส่งมาจากญี่ปุ่นได้เลย ได้เดือนนี้
ออกต้นหน่อย ที่ตาเดียว ที่ตาเดียวเหรอ เออ
ผ่อน3 เดือน ลดได้ภายในเดือน ดาว1 ล้าน ดาว1 ล้านผ่อน3 เดือน รวมราคาทั้งหมด2,300,000อันนี้ตัวท็อปสุดไหม
ไม่ใช่รถตู้
รถอาร์เอนี่ไงอาร์เมเจสตี้ที่เคยใช้ที่เช่ามาใช้ก็ก่อนเนี่ย
อ๋อรถตู้
สีขาวอ่ะ
อ๋อ ขอรถใหญ่นะ
ใช่แต่อันนี้จะเป็นสีดำไง ตัวแกรนสูงสุด อยากเข้าไปดูรถเองเขาสะดวกวันไหนพรุ่งนี้สะดวกไหม เพราะว่าพรุ่งนี้เราไปเดอะมอลล์อยู่แล้วอาจจะออกเร็วหน่อย พรุ่งนี้ไปเดอะมอลล์อาจารย์จะไปดูรถ ที่รามอินทราโตโยต้าบัฟ โหดาวล้านหนึ่ง ไม่ใช่ผ่อน3 เดือน
อ๋อ
0% ไม่มีเดียไม่มีเสียไม่เสียดอกเบี้ย
ผ่อน3 เดือนเองเท่าไหร่เดือนละ500,000
ไม่ถึง 440,000 เดือนละ
ไม่ถึงก็เกือบ
ไม่ถึง500,000แต่เกือบ500,000โอเคอยู่นะ เดือนละ400,000คิดว่าหาทันไหม หาทันไหม
ให้ยืม20
เออให้แต่ยืมไปสองคนดีกันเลย
ถ้างั้นช่วงนี้งดจ่ายค่าแรงก่อนนะขอมาซื้อรถก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
งดจ่ายค่าแรงทุกคนทุกกรณี
ไม่ได้
แอดมินทุกคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศงดจ่ายเงินเดือน3 เดือนนะจ๊ะทำงานฟรีขอซื้อรถก่อนจ้า
สะดุ้งกันหมด
กูจ่ายเงินพนักงานเป็นแสนต่อเดือน
แอดมินสะดุ้งแล้ว
อืม
เพราะนั้นงวดนี้งดจ่ายนะจ๊ะ3 เดือนช่วยผ่อนรถจ้า ไหนลองฝึกเลยสิ
ว่าจะไปนั่งฟังพี่เบียร์เลยเมื่อไหร่จะได้ก้าวขาเดี๋ยวไม่ย่อยอ่ะเนี่ยกินเสร็จแล้วนั่งเนี่ยแล้วมันจะอะไรนะน้ำหนักจะลดกี่โมง
อ่านคอมเมนต์อยู่
จะลดกี่โมง
เลยละพอ
บอกขอส่วนลดพิเศษหน่อย เดี๋ยวช่วยโปรโมทโชว์รูมลดให้ เขาลองแจ้งประสานงานไปกับทางเจ้าของก็ได้ว่าจะสามารถมีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมได้อีกไหม
200,000 บาท
แล้วลองถามของแถมอะไรรอไว้เลย โห AI ทำถึงมากให้กูขับพอร์ต
เลิศ
กูไม่ได้ขับรถเองมานานมากแล้ว
ร้อน ร้อน อืม ไปทะลุลังไปทะลุลา
ช่วยซื้อของด้วยนะจ๊ะช่วยซื้อของด้วยจ้า กูต่อได้กูจะต่อให้ถึงที่สุดอะ ต่อให้ถึงที่สุดฝากซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน กูจะต้องซื้อรถมาใช้งานแล้วจ้า ไว้ออกงานไว้บรรยายงานบรรยายกูเริ่มเข้ามาแล้ว
แต่ถ้าเช่าเขาก็ไม่คุ้มเลยเดือน
เช่าไม่คุ้ม
ถ้าเดือนตั้ง40,000 กว่าบาทแล้ว
ซื้อของเราดีกว่าอนาคตเราก็ยังเอาไปใช้งานได้ก็อย่างเท่าที่แล้วอะ
50,000
แค่กี่เดือนอะ
ไม่รู้
เช่าไปประมาณเกือบประมาณ300,000อะ ค่าเช่ารถอย่างเดียวอะเช่าแล้วไม่ได้หาอะไรเลยประมาณ300,000อะ
ผ่อนรถได้กับเดือนเลย
เอามาดาวได้แล้วอะ
กับซื้อรถอะไรรถธรรมดาธรรมดาขับได้สักคันนึงแล้วนะ
300,000นี่กูเพิ่มอีกไม่กี่บาทนี่กูแบบ เอาง่ายๆ300,000กว่าบาทนี้จะกลัวไปดาวรถคันแบบทั่วๆไปอ่ะ คันละประมาณแบบไม่ถึงล้านอ่ะกูดาวเข้าไป300,000เดือนหนึ่งกูผ่อนไม่ถึงหมื่นแล้ว พอหลายๆงวด8งวดอย่างเงี้ย7งวดอย่างเงี้ย เมอร์เจสตี้ เมื่อก่อนเช่าหลายคันเมอร์เจสตี้มาเมอร์เจสตี้อัลพาร์ด เมื่อก่อนเช่าหลายรุ่นก็จะเป็นรุ่นพวกเนี้ยเพราะว่ากูไม่มีรถที่จะใช้ออกงาน และรถมันต้องเป็นรถตู้ เพราะว่าหนึ่งกูต้องหลับในรถ เพราะว่าออกงานเยอะ สองคือกูต้อง ขนของ สามคือกูต้องไลฟ์สดในรถ ดังนั้นรถทั่วไปเนี่ยตั้งไลฟ์สดเนี่ย ลำบาก เพราะว่ากูอยู่ในรถกูก็หาเงินได้ ในขณะที่รถวิ่งเนี่ยเงินกูเดินได้เลยนะกูแค่ปักตะกร้าขายของกูนั่งรถชั่วโมงหนึ่งกูขายของได้แล้ว10,000 20,000 30,000กูก็ได้แล้ว เพราะฉะนั้นรถเนี่ยจึงสำคัญมากเวลากูไปไหนมาไหนใช้รถในการทำมาหากินใช้รถในการขายของ
อะไรที่มันลงได้ลงเลย
ทุกอย่างเป็นเงินหมดอ่ะ เลยต้องมีรถดีๆไว้คันหนึ่ง แล้วเวลากูไปไหนมาไหนใครเอาของให้กูก็ต้องมีรถใส่ของ ตอนอาจารย์ตอนแถลงข่าววัดนาอาจารย์ไม่ได้ไปเหรออาจารย์ไม่ได้อาจารย์ไปแถลงข่าววัดนาป่าพงครั้งเดียวครั้งแรกเพราะมันเป็นวันธรรมดา แล้วหลังจากนั้นมาพระอาจารย์ท่าน มาแถลงข่าวเป็นวันอาทิตย์ แล้ววันเสาร์อาทิตย์กูไม่ว่าง ก็ไปไม่ได้ แล้วกูไม่ไปแต่ครั้งที่สองเนี่ยเชิญนักข่าวให้นะ แต่นักข่าวก็ถามว่ากูไปไหมอะไรอย่างเงี้ยก็พอเวลาไม่ไป ก็นักข่าวก็ไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยครั้งที่สาม ไม่แน่ใจว่าเขาประสานมาเรื่องขอ ให้นักข่าวไปหรือเปล่าแต่กูก็ไม่ได้ไปอีกไงประเด็นน่ะ ไม่ได้ไปอีกนักข่าวก็เลยไม่ได้ไป ทำไมไม่เอาคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์คืออะไร กดซื้อของในตะกร้าอยู่ทุกคน คือรถเนี่ยคิดมานานแล้วว่าจะซื้อเพราะเรายังทำงานอยู่ตอนแรกที่ไม่ซื้อเพราะว่า จะบวชเดือนตุลาคือเดือนนี้ แต่ปรากฏว่ากำหนดการมันถูกเลื่อนแล้ว แล้วน่าจะต้องเลื่อนอีกยาวเพราะว่ามีคดีค้างอยู่ แล้วดูเหมือนเขาจะไม่ปล่อยง่ายๆด้วย กูก็เลยจำเป็นต้องทำงานต่อ เมื่อทำงานต่อก็เลยต้องซื้อรถ แค่นั้นเลยง่ายๆ Toyota Commuter Commuter มันคือแบบไหนอ่ะ โอ้ย Commuter มันเป็นรถตู้ธรรมดา เมอร์เจสตี้มันเป็นรถตู้ VIP คนละแบบ กูเอาเมอร์เจสตี้เพราะมัน VIP มันนั่งสบายกว่า สุขภาพด้วยอะไรด้วยความนิ่มด้วย ความพรีเมียมด้วย คอมพิวเตอร์มันรถตู้ทั่วไปรถตู้วิ่งวินนี่ มันไม่ใช่ luxury มันเป็นรถตู้ที่เขาวิ่งแบบ รับส่งอ่ะมีบุรีหนองจอกอย่างเงี้ย อนุสาวรีย์ชัยรังสิตอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ VIP รถที่กูซื้อเนี่ยมันเป็นแบบ VIP มันนั่งสบายกว่ามันรักษาสุขภาพกว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นประตูไฟฟ้าสองด้าน คอมพิวเตอร์มันด้านเดียวกูต้องการสองด้านเพราะบางทีอ่ะกูจะไม่ลงจากรถ บางทีไปถึงงานก่อนเวลาอีกนิดเดียวจะลงจากรถอย่างเงี้ยกูต้องให้ทีมงานลงไปก่อนเขาก็จะเปิดประตูอีกข้างหนึ่งเนี่ยลงไปก่อน กูก็จะปิดประตูฝั่งกูไว้ รถเนี่ยต้องการแบบสองประตูไฟฟ้าสองด้าน เอาผาดคันเล็ก เมอร์เจสตี้มันคันใหญ่ เหตุที่เอาเมอร์เจสตี้เพราะกูเคยนั่งเอาผามาแล้วแล้วกูเคยนั่งเมอร์เจสตี้มาแล้วแล้วกูเคยนั่งรถตู้แบบที่มึงว่ามาแล้ว คอมพิวเตอร์อะไรเนี่ย แต่ปรากฏว่าดีที่สุดตอบโจทย์ที่สุดคือเมอร์เจสตี้ แล้วพระตามป่าก็นิยมใช้เมอร์เจสตี้ หนึ่งคือสูงสองคือใหญ่สามคือนั่งสบายสี่คือจุของได้เยอะ ตอนแรกจะเอารถไฟฟ้า รถตู้ไฟฟ้ายี่ห้ออะไรสักอย่างนั่นก็ VIP พรีเมียมมากและมีคนขายมือสองแค่1.6 ล้าน แล้วรถไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ต่อการใช้งานของกู คือกูต้องทำเวลา แต่รถไฟฟ้าเนี่ยเวลาเดินทางประหยัดจริง แต่เวลาไปไกลๆอ่ะต้องไปจอดรถ เป็นชั่วโมง เท่ากับกูเสียเวลาไปเลยชั่วโมงหนึ่งเพื่อชาร์จแบต เพราะฉะนั้นในยุคนี้อ่ะและในชีวิตกูดูแล้วก็ยังไงก็ต้องเป็น รถน้ำมันยังตอบโจทย์ที่สุด ก็เลยเลือกเป็น Majesty ไฮบริดไม่มีมั้ง Majesty ได้ฟังแถลงข่าวรอบที่3ไหม ก็ฟังแต่ว่าไม่ฟังผ่านๆเพราะว่ากูได้ยินจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์แล้วว่าเรื่องอะไร คือพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยโทรมาหาแล้ว แล้วก็อธิบายให้ฟัง ว่าเรื่องที่มาที่ไปเป็นยังไง กูฟังปุ๊บกูก็อ๋อเลยที่ทางผู้หญิงเยอรมันแถลงกับที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์เล่าให้กูฟังคือคนละเรื่องเลย และกูเข้าใจเลยว่าบริบทเป็นยังไง ก็เลยไม่ได้ค่อยฟังแถลงเพราะว่าแถลงที่แถลงก็คือเรื่องเดียวกับที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์เล่าให้ฟัง ทุกคนฝากซื้อของกันนะเดี๋ยวจะลงไลฟ์สดแล้ว มาบรรยายธรรมบ้านอาจารย์แพรรี่บ้างค่ะ ก็รอคุณแพรรี่เชิญ ไม่แน่คุณแพรรี่อาจจะเผื่อเขาเห็นประโยชน์เขาจะเชิญกูไปบรรยายวันขึ้นบ้านใหม่ก็ได้นะไม่แน่
โอ้ยนี่เลย
กูอาจจะไปบรรยายก็ได้ไม่แน่นะมึง
นู่นไง แขวนของแต่งน่ะ
อาจารย์คิดว่า คำนวณเวลาให้อาจารย์หน่อยต้องถึงโชว์รูมกี่โมงเพราะเราต้องถึงเดอะมอลล์บางกะปิตอนบ่าย 3กำหนดเวลาได้เลยจ้ะ ใครจะไปก็ไปได้นะ แจ้งเข้าไปในกลุ่มแอดมินได้เผื่อมีใครอยากจะไปดู อะไร ทุกคนฝากอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยนะจ๊ะทุกคน ขอตัวก่อนนะบ๊ายบายลาก่อนเจอกันตอนเที่ยงครึ่งนะขอไปพักก่อน แล้วเดี๋ยวไปทำกิจอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวดูกัน โอเคนะ ฝากกดซื้อของในตะกร้านะใครเอาเงินเอาของอะไรใส่ตะกร้าไว้แล้วอย่าลืมกดซื้อนะ
จะทำอะไร
อย่าลืมกดซื้อนะทุกคนบ๊ายบายจ้า
ไม่ต้องถ่ายไว้นั่นแหละ
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุนนะอย่าลืมอุดหนุนสินค้าด้วย
ได้เวลากินข้าวแล้ว
ว่าจะกินข้าวต้มมัดลืม
อ้วนจังเลย
ตรงนี้กิน
ลุก
ไม่จะได้
มาแล้วได้หมดเวลาแล้วทำงานข้างล่างมาแล้ว
หนูไม่ได้พ่อมาแล้ว แต่พ่อจะได้เวลากินข้าวอีกรอบเนี่ย
อ้วน
กินอะไรเงี้ย โอเค